มาฟังความรู้ของโค้ชเฟิร์นนะคะ ในหัวข้อ เดทยังไงให้หุ่นปังรับวันวาเลนไทน์ค่ะ เป็นโค้ชที่เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งเนาะแต่หุ่นก็ยังแซ่บ เซ็กซี่แล้วก็ ฮาด้วย
หาด้วยโอเค
ใช่
เราไป รับฟังกันเลยดีกว่าเนาะ ตื่นเต้น
ค่ะ
โอเคขอเชิญเทรนเนอร์เฟิร์นค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณ MC ทั้งสองคนนะคะ ชอบมากเลยเมื่อกี้ที่โค้ชนุกบอกว่าลดแบบ happy เรา ลดแบบ happy จริงๆ เดี๋ยว share screen ก่อนนะคะ เป็นไงบ้างคะวันนี้บรรยากาศวันวาเลนไทน์ happy ดีด้ากันทุกคน โอเค ได้ยินเสียงไหมคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ หัวข้อดีมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักกันก่อนนะคะ ชื่อ ปีดาพรสิตาลุโนนะคะ ชื่อเล่นชื่อเฟิร์นนะคะ เดี๋ยวจะขอแทนตัวเองว่าเฟิร์นแล้วกันนะคะ ก็รู้จักกันในชื่อ Facebook ก็คือปีดาพรเฟิร์นสิตาลุโนนะคะ แฮชแท็กก็คือ slim กับปรี แล้วก็หุ่นดีสร้างได้ค่ะ add มาเป็นเพื่อนกันได้นะคะ โอเค เห็นแบบนี้นะคะ เมื่อก่อนก็ไม่ได้อ้วนนะคะ แต่ว่าเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งที่มีพุงนะคะ ก็ พุง มีพุง แล้วก็ลดน้ำหนักนะคะ2 เดือนนะคะ จากน้ำหนัก 56 เนี่ย เหลือ 46 แล้วก็เอวจาก 30 เหลือ 26 แล้วก็เป็นคุณแม่จากไซส์ L นะคะ ก็เป็นเหลือไซส์ S นะคะ วันนี้หัวข้อของเรานะคะ เดทยังไงให้หุ่นปัง รับวันวาเลนไทน์นะคะ ไหนมีใครไปเดทแล้วบ้างคะ ยังใช่ไหมมาฟังหัวข้อความรู้ก่อนใช่ไหมคะ พอฟังเสร็จก็คือไปเดทกันเลย โอเค มาเรามาดูกันดีกว่าว่าเทคนิคเดทยังไงให้หุ่นปัง ไม่เห็นสไลด์เหรอคะ เดี๋ยวนะคะ สักครู่นะคะ เห็นสไลด์ไหมคะ
เห็นแล้วค่ะ
โอเค แล้วเมื่อกี้ที่ present มาคือเห็นไหมคะ
ไม่เห็นค่ะ
ไม่เห็นเลย โอเค นั้นก็มารู้จักกันใหม่นะคะ ก็ชื่อเฟิร์นนะคะ แฮชแท็กก็คือ slim กับปีหุ่นดีสร้างได้นะคะ add มาเป็นเพื่อนกันได้เนาะ อันนี้เห็นสไลด์แล้วใช่ไหมคะ เมื่อกี้ที่พูดมาคือไม่เห็นสไลด์เห็นแต่คนพูดใช่ไหมคะ ก็ลดน้ำหนักมาทั้งหมด2เดือนนะคะ ก็เนี่ยตามเมื่อกี้ที่พูดไปก็คือลดไปทั้งหมด10กิโล ตอนจบคอร์สเนี่ย8กิโลแล้วก็ไหลลงอีก2กิโลนะคะ ก็เป็น10กิโล ตอนนี้เนี่ยหุ่นดีแบบยั่งยืนมา9เดือนแล้วค่ะ ดูจากหุ่นได้เลย โอเค เดทยังไงให้หุ่นปัง เทคนิคเดทยังไงให้หุ่นปังนะคะ ก่อนไปเดทนะ ก่อนไปเดทเนี่ยค่ะ หรือว่าไปปาร์ตี้นะ เราก็ต้อง เตรียมชุดที่พอดีตัว ให้พอดีตัว ให้สวย ให้พอดีตัวเหมือนในหุ่นนะคะ ในแบบเนี้ยค่ะ ก็คือชุดเนี่ยค่ะ จะมีส่วนช่วยเราได้เยอะมากในการควบคุมตัวเองเนี่ย ไม่ให้กินเยอะนะคะ ชุดนี้เป็นยังไงบ้างคะ ถ้าใส่ชุดนี้ไปเดทก็ อาจจะได้อย่างอื่นด้วยนะคะ อาจจะได้ดอกไม้มาเยอะเลย โอเค ใส่ชุดแบบนี้เนาะ แล้วชุดอะไร ที่ไม่ควรใส่ไป ชุดนี้เป็นชุดแบบประมาณปล่อยๆ ชุดที่ปล่อยๆ ที่ว่าทำให้เราคุมปริมาณการกินได้ยากอะนะคะ ชุดนี้เป็นชุดคล้ายๆแบบชุดสบายๆ ชิลๆ เราก็จะคุมปริมาณการกินได้แบบไม่จำกัดอะค่ะ เราก็สบายๆ ส่วนชุดนี้นะคะ เป็นชุดที่ทุกคนน่าจะรู้จักเนาะ ที่ว่า เพลงอะไรนะ เขาร้องว่ายังไงแล้วนะ เพลงนี้ มีใครร้องเป็นมั่งคะ เพลงนี้ มาแล้วลูกจ้า ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ เคยฟังไหมคะ ชุดนี้ ชุดนี้ก็ไม่ควรใส่นะคะ ชุดนี้ โอเค ข้อ2นะคะ ก็คือ ไม่ปล่อยให้ท้องว่างนะคะ ระหว่างวันเนี่ย ใครเป็นกันบ้างคะ ก็คือถ้าเกิดว่ามีปาร์ตี้หรือมีเดทเนี่ย เราก็จะทั้งวันวันนี้เราก็จะเก็บพุงเก็บท้องเอาไว้ไม่ให้กินอะไร ใครเป็นบ้างคะ เป็น ถ้าเป็นกดมา111ได้เลยค่ะ ทีนี้เรามารู้จักฮอร์โมนที่เรียกว่าฮอร์โมนที่ทำให้เกิดความหิวนะคะ ฮอร์โมนเกลิน เรามารู้จักฮอร์โมนเกลินกันก่อนดีกว่านะคะ ฮอร์โมนเกลินเนี่ย ถ้าทิ้งช่วงระหว่างมื้ออาหารนานเกินไปเนี่ย การทิ้งช่วงรับประทานอาหารระหว่างมื้อนานเกินไปเนี่ย จะทำให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนความหิวที่เรียกว่าฮอร์โมนเกลินนะคะ เข้าสู่ระบบทางเดินอาหาร ซึ่งเป็นฮอร์โมนกระตุ้นความอยากอาหาร เมื่อเกิดความหลั่งอาหาร การหลั่งออกมาเนี่ยเป็นปริมาณมากๆเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกหิว และรับประทานอาหารมากขึ้นกว่าปกติ และการปล่อยให้ท้องว่างเป็นเวลานานๆหลายชั่วโมงเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ดีต่อร่างกายนะคะ หากอดอาหารใน4ชั่วโมงแรกเนี่ยของการขาดอาหารจะไม่ค่อยมีอะไรมากจะรู้สึกสบายๆอยู่เพราะว่าร่างกายจะนำพลังงานของอาหารที่กินไปมื้อล่าสุดเนี่ยมาใช้ก่อนถ้าใช้พลังงานจนหมดแล้วถึงจะนำไกลโคเจน ซึ่งเป็นพลังงานที่สะสมในร่างกายเนี่ยมาใช้ทดแทนไปก่อนนะคะถ้าเราอดอาหาร 48 ชั่วโมงหรือว่า 2 วันเนี่ยค่ะพอถึงวันที่2เนี่ยเป็นช่วงที่ร่างกายค่อนข้างที่จะหนักพลังงานที่มีอยู่เริ่มหมดทำให้ร่างกายเนี่ยต้องพยายาม ขุดไขมันต่างๆที่มีอยู่มาใช้นะคะในช่วงนี้จะรู้สึกว่ามีอาการปวดหัวดวงตาล้าแล้วก็ไม่ค่อยมีแรงขยับตัวนะคะ ก็คือ แนะนำก็คืออย่าทิ้งช่วงระหว่างมื้ออาหารนานเกินไปจะทำให้เราเนี่ยกินอาหารเยอะกว่าปริมาณปกตินะคะ วิธีที่3ก็คือมีการวางแผนแคลอรี่ในวันนั้นนะคะโดยให้เชคและวิตามินเป็นตัวช่วยเนาะก็คือเราก็ยังอยู่ในโปรแกรมได้ปกติเลยก็คือช่วงเช้าช่วงเที่ยงอาจจะกินอะไรเบาๆเนาะเป็นซุกี้หรือว่าก๋วยเตี๋ยวเป็นอะไรที่แบบทำให้เราแบบเบาๆท้องนะคะส่วนมื้อเย็นนะคะก็คือกินตามโปรแกรมเราได้เลยก็คือกินเป็นเชคแล้วก็ให้วิตามินเป็นตัวช่วยนะคะก็คือถ้าเกิดว่าเรากิน เชคและวิตามินไปเนี่ยมันจะทำให้เราอิ่มแล้วก็ได้สัดส่วนอาหารที่มีปริมาณที่เหมาะสมด้วยนะคะ ต่อไปเมื่อกี้เป็นก่อนที่เราจะไปเดทที่เราจะเตรียมตัวกัน ก่อนที่จะไปเดทปาร์ตี้เนาะอันนี้จะเป็นระหว่างเดทหรือว่าปาร์ตี้นะคะเรามีวิธีการ เตรียมตัวยังไงบ้างนะคะไปชมกันเลยค่ะ ระหว่างเดทหรือว่าปาร์ตี้นะคะก็เราก็เหมือนเดิมเราก็เหมือนในคอร์สเลยค่ะเลี่ยงอาหารผัดทอดมันกะทิเนยนมชีสนะคะ อันนี้จะเป็นอาหารที่เราจะนิยมกินกันในช่วงปาร์ตี้เนาะหรือว่าในช่วงเดทจะเป็น เอ็นไก่ทอด เฟรนช์ฟรายปีกไก่ทอดลาบทอดเนี่ยค่ะจะมีแคลอรี่สูงนะคะจะมีแคลอรี่ประมาณ300ถึง510กิโลแคลอรี่นะคะ จะแนะนำให้เป็นเลือกเป็นพวกหมูมะนาวหรือว่าคอหมูย่างนะคะคอหมูย่างก็อาจจะเลือกเป็นที่เป็นเนื้อเนื้อไม่มันเนาะแล้วก็เป็นยำวุ้นเส้น เปลี่ยนจากลาบทอดก็เป็นลาบหมูเนาะ ต่อไปจะเป็นสายหวานนะใครเป็นสายหวานบ้างคะ สายหวานก็จะเป็น คุกกี้นะคะถ้าคุกกี้4ชิ้นเนี่ย63กิโลแคลอรี่นะคะต้องเดิน 5,609เลยนะคะแล้วก็เค้ก1ชิ้นให้ พลังงาน 160 แคลอรี่นะคะ ต้องเดินถึง 1666 ก้าวนะคะ เอแคร์ 3 ลูกให้พลังงาน 162 กิโลแคลอรี่นะคะ ให้ต้องเดิน 1809 เลยทีเดียวนะคะ ส่วนโดนัท 1 ชิ้น เห็นไหมคะ 1 ชิ้นให้พลังงานเยอะมาก 330 กิโลแคลอรี่นะคะ ต้องเดินถึง 20,000 กว่าก้าวเลยค่ะ ต่อไปเป็นเลือกกินสิ่งที่อยากกินจริงๆ ถึงแม้ว่าตอนนั้นตอนเดทอยู่เราอยากจะกินอย่างอื่นก็ตามนะคะ <laughs> ตามรูป เลือกกินสิ่งที่อยากกินจริงๆก็ เป็นอาหารถ้าเราไปเดทก็อย่างเช่นเป็นพวก main course กุ้ง lobster ระดับ high อย่างเราก็ต้องเป็นประมาณนี้นะคะ ตามรูปภาพเนี่ยกินแบบกินพออิ่มเพราะว่าเรากิน shake มาแล้วใช่ไหมอะคะ เราก็ต้องกินแบบพอดีปริมาณที่เหมาะสม แล้วก็ต่อไปนะคะ ก็ตักอาหารแค่พอกินอิ่มนะคะ ตักในปริมาณที่ พอดีนะคะ ให้เลือกเป็นจานที่แบบเล็กๆนะคะ ให้ดูว่าแบบมีปริมาณ ที่พอดีกับจานนะคะ แล้วก็ใจเย็นๆ เคี้ยวช้าๆ ทานช้าๆ เนาะ ไม่ต้องรีบนะคะ เพราะวันนั้นเราไปเดทเราต้องสวย แล้วก็เราต้องแบบคีปลุกนิดนึงเนาะ โอเค แล้วก็เน้นนะคะ ตักให้คนข้างๆแทนใช่ค่ะ ตักให้คนข้างๆแทนเราแบบเป็นคนแบบให้ความรักกับคนอื่นเนาะ เน้นดื่มน้ำเปล่านะคะ ดื่มน้ำเปล่า ก็คือ ให้ดื่มน้ำเปล่า ถือแก้วสวยๆ แต่ถ้าเกิดว่าจำเป็นจริงๆ มีคู่เดทของเราแบบจับชนแก้วอย่างเงี้ยเป็นไวน์ใช่ไหมคะ เราก็ ถือแก้วสวยๆ แล้วก็ทำว่าจิบ แต่จริงๆเราแบบแค่แบบจิบๆ เหมือนในรูปอะค่ะ แบบแค่จิบยังไม่ต้องกินนะคะ เพราะว่าในไวน์เนี่ย มีแคลอรี่เยอะเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าแคลอรี่ในเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยค่ะ มีปริมาณเท่าไหร่กันบ้างนะคะ เหล้านะคะ ต่อ1แก้วอะค่ะ ให้ปริมาณ 90-150 แคลอรี่เลยนะคะ ส่วนเบียร์1ขวด ก็ให้ปริมาณ 120 ถึงให้พลังงานนะคะ 120-160 แคลอรี่เหมือนกัน ไวน์แก้วเดียวไม่เมาใช่ไหมคะ <laughs> ไวน์แดงต่อ1แก้วเนี่ย100 แคลอรี่ แชมเปญต่อ1แก้ว 110 แคลอรี่ เห็นไหมคะ เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เนี่ยมันจะ มีพลังงานสูงนะคะ แนะนำก็คือให้ดื่มน้ำเปล่าแบบสวยๆไป ถือแก้วจิบสวยๆไปได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็น แคลอรี่เรามาเทียบกับอาหารกันนะคะว่า แอลกอฮอล์เนี่ย มีการเทียบกับอาหารเนี่ยคือมีพลังงานเท่าไหร่นะคะเบียร์2ขวดนะคะ231แคลอรี่เท่ากับเรากินข้าวเหนียวมูนกะทิไปเลยนะคะ ไวน์3แก้ว472เท่ากับเรากินข้าวขาหมูไป1จานเลยค็อกเทล1แก้ว87แคลอรี่เท่ากับขนมปังกระเทียม1ชิ้น ส่วนวิสกี้นะคะให้พลังงาน350แคลอรี่เท่ากับบะหมี่แห้งหมูแดง1ถ้วยนะคะส่วนเหล้าขาวและอื่นๆเนี่ยก็มีแคลอรี่สูงเช่นกันนะคะก็แนะนำให้เลี่ยงนะคะก็เป็นจิบเป็นน้ำเปล่าแทนนะคะจิบสวยๆ จิบสวยๆไปแทนนะคะ ต่อไปเป็น3ทริคนะคะที่ว่าถึงจะพังแต่ก็ พังให้น้อยที่สุดเอาให้ปังสุดๆแบบไม่ต้องให้เอาให้น้อยที่สุดอะค่ะพังแล้วก็พังให้น้อยที่สุดนะคะก็เลือกกินกับแกล้มนะคะเลือกที่แคลน้อยๆพลังงานต่ำกินน้อยๆเพราะว่าเรากินเชคมาแล้วใช่ไหมคะเราก็อิ่มแล้วเราก็เลือกกินที่อยากกินจริงๆนะคะแล้วก็เลือกมิกเซอร์เป็นน้ำเปล่าหรือโซดาดีกว่านะคะแล้วก็ดื่มให้น้อยที่สุด ดื่มทุกแก้วเพราะว่าทุกแก้วอะค่ะมีแคลอรี่นะคะอย่างที่บอกนะคะดื่มน้ำเปล่าดีที่สุดเนาะ ต่อไปขยับตัวนะคะขยับตัวเยอะๆอย่าเอาแต่นั่งกินนะคะถ้าเกิดว่าไปเดทกัน2ต่อ2นะคะอาจจะชวนกัน เต้นรำหรือว่าลีลาศเปิดเพลงเบาๆเหมือนในรูปนะคะเหมือนในวิดีโอแบบนี้นะคะก็จะได้ feel วาเลนไทน์เนาะหรือไม่ก็ขยับตัวเบาๆเหมือนในวิดีโออันนี้นะคะขยับแบบเบาๆเน้นเมาท์มอยเน้นเต้นรำนะคะอย่าเอาแต่นั่งกินเนาะ มันก็จะช่วยเราได้เนาะ ต่อไปนะคะถ้าสามารถเลือกเดทหรือปาร์ตี้นะคะเป็นมื้อเที่ยงได้เนี่ยก็จะดีกว่ามื้อเย็นเพราะว่ามื้อเที่ยงเนี่ยค่ะเราสามารถเลือก ทานอาหารได้เยอะกว่าเนาะถ้าเกิดว่าเลือกได้ก็คือเลือกเป็นมื้อเที่ยงจะดีกว่าค่ะ ต่อไปจะเป็นช่วงระหว่างเดทแล้วใช่ไหมคะอันนี้จะเป็นช่วงหลังเดทหรือปาร์ตี้นะคะก็อันนี้รูปปาร์ตี้นะคะไม่จะได้เห็นว่าปาร์ตี้จริงๆเป็นมุกนิดนึงก็ดูแลตัวเองนะคะกลับมาดูแลตัวเองกินอาหารที่มีพลังงานต่ำนะคะแล้วก็กลับมาเคร่งครัดทำตามโปรแกรมอีกครั้งก็คือกินตามโปรแกรมเราเลยนะคะแล้วก็ให้เชคและวิตามินเป็นตัวช่วยเหมือนเดิมนะคะก็แล้วก็เชื่อฟังโค้ชนอนหลับให้เพียงพอดื่มน้ำเปล่าเยอะๆนะคะจิบน้ำบ่อยๆระหว่างวันอันนี้เป็นวิธีหลังเดทนะคะก็คือกลับมาทำตามโปรแกรมของเรานะคะ แล้วก็อันนี้เป็น สรุปนะคะก็กินยังไงไม่ให้รอบพุงขยายนะคะก็ ไม่งด ไม่เติมไม่เคี้ยวเร็วไม่ใช้เครื่องปรุงรสไม่มันไม่หวานไม่ทอดทีนี้ไม่งดเนี่ยค่ะคือไม่งดอะไรก็คือไม่งดอาหารมื้อใดมื้อหนึ่งในแต่ละวันนะคะแต่ว่าควรงดปริมาณหรือเปลี่ยนจากอาหารที่มีพลังงานสูงเป็นพลังงานต่ำแทนเช่นอาหารต้มตุ๋นนึ่งนะคะแทนแล้วก็ไม่เติมนะคะก็คือกำหนดปริมาณแล้วก็ชนิดอาหารในแต่ละมื้อเนี่ยค่ะหมดแล้วก็ไม่ควรเติมให้ใช้จานเล็กๆจะได้แบบว่าให้ดูว่ามีอาหารเยอะๆนะคะแล้วก็อย่างที่บอกก็คือให้เคี้ยวช้าๆนะคะพยายามเคี้ยวอาหารให้ช้าลงเพื่อเบรกตัวเองเพราะว่าถ้าเรากินเร็วเนี่ยจะทำให้กินได้เรื่อยๆจนเกินพอดีทำให้เรากินมากกว่าปกตินะคะ แล้วก็ไม่ใช้เครื่องปรุงรสนะคะให้ปรุงอาหารด้วยเครื่องเทศเช่น พริกไทยโหระพาแทนการใช้น้ำตาลน้ำมันเนยแล้วก็ซอสต่างๆนะคะเพราะว่าซอสน้ำต่างๆเนี่ยมันก็จะมีปริมาณโซเดียมที่สูงเช่นกันนะคะแล้วก็ไม่มันเนื้อสัตว์นะคะก็เลือกเอาที่ไม่หนัง นะคะอย่างปลาเนี่ยก็คือลอกหนังถ้ากินไก่ก็คือลอกหนังไก่ออกเนาะแล้วก็ไม่กินน้ำซุปนะคะแล้วก็ไม่กินน้ำซุปที่มีไขมันลอยอยู่ด้านบนนะคะในน้ำซุปเนี่ยก็มีปริมาณโซเดียมสูงเช่นกันนะคะแล้วก็เลือกกิน ที่ไม่หวานเลี่ยงนะคะเลี่ยงเป็นพวกน้ำอัดลมน้ำผลไม้ชากาแฟเหล้าเบียร์ไวน์นะคะแล้วก็เพราะว่าปริมาณในพวก น้ำผลไม้ชานมกาแฟเนี่ยจะมีปริมาณน้ำตาลสูงเหมือนกันนะคะก็แนะนำให้เป็นกินน้ำเปล่านะคะกินน้ำเปล่าแทนหรือว่าน้ำแร่ก็ได้นะคะจิบระหว่างวันจิบไปเรื่อยๆจิบให้ได้ประมาณ3ลิตรขึ้นไปนะคะยิ่งดีเลยเนาะแล้วก็ของไม่ทอดนะคะก็เปลี่ยนจากการทอดเนี่ยมาเป็นวิธีการจี่ในกระทะเทฟลอนหรือว่าอบในเตาแทนหรือว่าจะเป็นหม้อทอดไร้น้ำมันก็ได้นะคะ โอเค อันนี้ก็รู้วิธีการ ดูแลตัวเองใช่ไหมคะแล้วก็วิธีการเดทยังไงให้หุ่นปังกันแล้วใช่ไหมคะก็สุดท้ายนี้นะคะ you are what you eat นะคะกินอะไรก็ได้อย่างนั้นนะคะก็คือดูอันนี้นะคะกินน้ำเปล่ากินผักผลไม้กินอะไรที่มีประโยชน์กินอาหารให้ครบสัดส่วน5หมู่นะคะก็จะได้หุ่นตามนี้เนาะส่วนด้านล่างนะคะถ้าเรากินพวกของทอดของมันน้ำอัดลมที่มีน้ำตาลมีปริมาณโซเดียมสูงเราก็จะได้หุ่นแบบนี้นะคะ ทีนี้สุดท้ายนี้นะคะให้ทุกคนหยิบ ปากกาหรือว่า ชูนิ้วมือขึ้นมาค่ะชูนิ้วขึ้นมานะคะแล้วก็ช่วยดูนะคะว่าสองภาพนี้เนี่ย มีอะไรไม่เหมือนกันตรงไหนบ้าง ถ้าไม่เหมือนตรงไหนให้เอาปากกามาวงนะคะ <laughs> คิดว่าเหมือนนะคะ เพราะว่าข้างหลังเนี่ยเป็นทะเลเหมือนกัน เป็นทะเลเหมือนกัน คิดว่าน่าจะเหมือนนะคะ ด้วยสัดส่วนแล้วก็รูปร่างน่าจะคล้ายๆกันมโนเอาเอง แต่ว่าข้างหลังเนี่ยเหมือนก็คือเป็นทะเลเหมือนกันนะคะ สุดท้ายเนี่ยนะคะ ก็อยากจะบอกทุกคนว่าเรามีหุ่นแบบนี้ได้นะคะ แค่เราเนี่ยตั้งใจแล้วก็ทำตามโปรแกรมแบบ happy มีความสุขนะคะ เราก็จะได้หุ่นที่ดีที่ปรารถนาแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็เชื่อฟังโค้ชทุกคนก็จะมีหุ่นที่ดีแบบนี้ได้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็วาเลนไทน์นี้นะคะ เป็นวันแห่งความรัก แต่ถ้าอยากมีหุ่น slim กระทัดรัดให้เชื่อฟังโค้ชและทำตามโปรแกรมค่ะ Happy Valentine Day ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเทรนเนอร์เฟิร์นมากเลยค่ะ มีส่งคำขวัญก่อน จากลาเมื่อกี้ด้วย ดีมากเลย
น่ารักมากเลยค่ะต้องเอาไปใช้บ้าง
อุ้ยพี่ฝ้ายพอฟังเทรนเนอร์เฟิร์นแล้วแบบดีมากเลยเนาะคือแต่ก่อนอ่ะเป็นคนที่คิดว่าถ้าอยากจะผอม อยากจะไปเที่ยวแต่อยากลดน้ำหนักด้วยคือห้ามกินต้องอดกินแต่น้ำเปล่าทนดูคนอื่นกินไป
ใช่ค่ะ
แต่พอมาวันนี้เนาะเหมือนเทรนเนอร์เฟิร์นช่วยเปิดโลกกว้าง ก็แค่เลี่ยงทอดเลี่ยงมันอะไรที่กินได้ก็กินไปด้วยกินพอ
ต้อง ดื่มน้ำเปล่าแทนดื่มไวน์นะคะเพราะว่าไวน์อ่ะแพงดื่มน้ำเปล่าดีกว่า
อ๋อแล้วถ้าเป็นเบียร์ได้ไหมคะน่าจะถูกกว่าไวน์ลงมาหน่อย
น้ำเปล่าค่ะไม่มีรสชาติแต่ว่ามีประโยชน์นะคะ
โอเคเมื่อกี้ประโยชน์ของนางก็เยอะเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ